ก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Angel Death Game และในวันนี้เราเองก็มาอยู่กันในเกม Blade and Soul Online เซิร์ฟไทยนั่นเอง และในวันนี้ผมเองก็จะมาเปิดศักราชใหม่นะครับหรือเรียกกันง่ายๆว่าไปลงดันใหม่ เนื่องจาก Blade and Soul เซิร์ฟไทยนะครับเขาได้อัพ patch ใหม่มาเมื่อไม่นานนี้นั่นเองนะครับนั่นก็คือ patch เลเวลห้าสิบและดันเลเวลห้าสิบอันใหม่ด้วยนะครับซึ่งดันเหล่านี้นะครับก็มีหลายดันมากๆและนั่นก็ยังไม่พอนะครับยังมีอุปกรณ์มาใหม่อีกด้วยนะครับผมนั่นก็คือกระทาเขี้ยวพยัคฆ์นะครับบวกตั้งแต่ขั้นหนึ่งจนถึงขั้นที่สิบสองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนจากเขี้ยวพยัคฆ์นะครับผมเปลี่ยนมาเป็นคาถาดาวตกหรือว่าจะเป็นคาถาพายุสองอันนี้ก็ได้แต่ตอนนี้เนี่ยผมคาดว่ากว่าจะอัพมาถึงคาถาดาวตกเนี่ยคงเล่นได้อีกหลายวันเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมยังบวกเจ็ดอยู่เลยนะโอ้โหไอเหรียญทองเฮอันนี้เนี่ยหายากมากนะครับคือมันไม่ได้หายากหรอกคือมันจำกัดการหาในแต่ละวันนั่นเองนะส่วนที่ผมจะไปหาอาวุธพวกคาถาเนี่ยมาบวกก็ แบบนี้มันก็บวกง่ายนะแต่คือโอกาสติดมันน้อยมากนะครับผมก็น้ำตาจะไหลเหมือนกันนะครับก็เอาเป็นว่ามีประมาณนี้แหละครับสำหรับอาวุธใหม่นั่นเองนะครับภายในเกมนี้นะครับผมที่เขาใช้กันนะในปัจจุบันส่วนอาวุธรูปแบบอื่นๆเนี่ยก็มีมาเหมือนกันแต่คนไม่ค่อยนิยมใช้นะครับส่วนใหญ่เขาจะใช้พวกอาวุธแบบนี้นั่นแหละเพราะว่ามันบวกค่าพลังโจมตีและอัตราการติดขีได้นั่นเองเพราะฉะนั้นไม่ต้องรอช้านะครับดันที่ผมจะไปลงนะครับนั่นก็คือถ้ำเยตินะครับเพราะผมต้องการที่จะเข้าไปเก็บ
문 파원이 접속했 습니다.
soul shield ของเยติมาใส่ในตัวของผมนั่นเองนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมเพิ่งเลเวลห้าสิบหมาดๆเมื่อกี้เลยนะครับผมส่วนไอเทมเนี่ยก็ยังเป็นแบบเดิมนะครับดูอาวุธหลักสิยังบวกเจ็ดอยู่เลยนะฮะกากมากส่วน soul shield ของผมที่ใส่อยู่ปัจจุบันตอนนี้นะครับก็จะมีเอ่อ เขาวงกตนะครับกับมูชินโอเคครับเมื่อของเราพร้อม quest เราพร้อมเลเวลเราพร้อมไปกดลุย dungeon รวมเซิร์ฟเวอร์ได้เลย
던전으로 이 동합니다.
โอ้โห หาตี้โคตรไวเลยครับคุณผู้ชมแม่แต่ละคนเลเวลห้าสิบชั้นห้าชั้นห้ากันทั้งนั้นนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนจะลงฮะผมขอทำการซ่อมอาวุธสักครู่หนึ่งอ่าเอฟเฟกต์ในเกมสวยงามมากอันนี้ผมปรับเป็นเอฟเฟกต์สุดเลยนะฮะสำหรับในเกม
간 이 경매 규 칙이 변경되 었습니다.
ส่วนชุดที่ผมใส่อยู่ณ ปัจจุบันตอนนี้นะครับก็จะเป็นชุดแฟชั่นของทางร้านค้า Diamond นั่นเองนะครับผมก็เข้ามาซื้อกันได้ที่ตรงนี้เติมเงินการีน่านะครับเข้าเป็น Diamond นะครับแล้วก็ซื้อชุดกันได้เลยนะครับสวยงามและอีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกนะครับอาชีพที่ผมเล่นนะครับนั่นก็คือ Summoner นะครับสำหรับสาย Summoner ก็จะเป็นตัวตีไกลนะครับแล้วก็จะมีเจ้าทูตแมวอยู่ข้างๆตรงนี้ด้วยนะครับนี่เราก็โม้มานานแล้วเนี่ยเพื่อนลงดันกันชิบหายแล้วไปเข้าไปช่วยเพื่อนก่อนเพื่อนมันไปถึงนู่นแล้วเหรอไม่คิดจะรอเราเลยใช่ไหมแหมเรามาช้านิดเดียวนะครับเดี๋ยวไว้ว่าเร็วๆนี้เนี่ยผมจะลองโซโล่ถ้ำเยติดูนะครับคนเดียวไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะเดี๋ยวผมขอไปศึกษาแนวทางการลงดันนี้มาก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมเพิ่งมาลงแบบสดๆร้อนๆเลยนะอ้าวหมอตรงกลางยังไงครับชูบโลจอมพลังครับผมโอ้โห ตีกันโคตรไวครับบอสรองอันนี้มันไม่ใช่บอสหลักนะมันคือบอสรองนะฮะตีไวมากดูเลือดดิโอ้โหเลือดไหลกันเป็นน้ำจังหวะนี้ยังไงบอสอยู่ด้านบนเรียบร้อยตายสิครับ easy มาก โอ้โหแล้วของ drop อยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอสรองนี่ไงของเออเราก็ว่าอยู่ว่าของมัน drop อยู่ไหนโซชิลเยติถูกผนึกเอ้า โซชิลสีน้ำเงินเหรอ
경매를 양보하 였습니다.
ไม่ค่อยดีอ่ะงั้นข้ามดีกว่า อย่าบอกนะว่าดันนี้ไม่มี soul shield สีม่วง นะครับอันนี้ผมเองก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่า patch ห้าสิบแล้วเราควรใส่เอ่อ soul shield อะไรบ้าง
경 매가 유 찰되어
ยังไงถ้าหากเพื่อนๆท่านใดที่เล่น patch ใหม่จนชินหรือจนเซียนแล้วกรุณาบอกผมด้วยนะครับแนะนำมาให้ผมทราบด้วยนะครับว่า patch นี้ควรเน้นใส่ soul shield อะไรบ้างนะครับของผมเนี่ยจะเน้นเป็นสายโจมตีแล้วก็อัตราการติด critical นะครับมีเลือดด้วยนั่นเองนะถึงจะตีไกลแต่ก็ต้องการเลือดเหมือนกันนะจ๊ะ โอ้อันนี้ก็เคลียร์ลูกน้องครับผมด้านล่างให้เรียบร้อยก่อน เรียบร้อยฮะเราต้องตีตัวใหญ่ปะหรือยังไง อ้าวโอเคเพื่อนตีไหมหรือยังไงเอายังไงเพื่อนนำสิเพื่อนนำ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 เพราะว่าเราตีไม่เป็นยังไงตัวนี้ยังเดินอยู่ชิวๆเอาจัดการครับยังไงตัวเม่นมาฮะเอสถอยหลังครับจังหวะนี้ โอเคครับผมถ้าใครชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับจะได้รู้นะครับว่ามีคนดูคลิปนี้อยู่นั่นเองนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับขอให้เกินห้าร้อยไลค์นะครับจะได้ทำคลิป part ต่อไปนั่นเองนะครับสำหรับ part ต่อไปอาจจะมีการลงมูชงมูชินอะไรก็ว่ากันไปนะ โอเคฮะตอนนี้ลงดันก่อน แม่ชิวๆเลยฮะชิวๆชิวๆมากับเพื่อนระดับเทพขนาดนี้ไม่ต้องกลัว นะฮะอันนี้แค่บอสรองนะฮะเราพูดได้นะครับเดี๋ยวเจอบอสใหญ่สุดนี่ชิบหายแน่ๆฮะจังหวะนี้ โอ้แค่นี้ก็ทำให้เลือดเรานี่ลดไปเยอะอยู่พอสมควรนะไม่ได้ปั๊มเลือดเลยโอเคฮะรู้สึกว่าจะใกล้ถึงบอสหลักแล้วนะเนี่ย ไปไปไปวิ่ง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 โอ้อันนี้มีฉาก cutscene ด้วยเราขอไม่ skip ข้ามได้ไหมเพื่อนเราอยากดู <laughs> เราอยากดูนะฮะแม่เพราะว่าเพิ่งลงไปครั้งแรกนะครับอาจจะเสียเวลาเพื่อนนิดนึงนะ เฮ้ย โอ้ มันแปลงร่างได้เหรอไอคนนี้ เฮ้ย cutscene เท่ว่ะ ยังไงครับนี่ไงโอ้โห มายาวมาก อันนี้น่าจะเป็นส่วนหางแน่นอนครับผมเดาๆดูละ โอ้ ไม่ใช่หางว่ามันคือหัว โอ้โหเดาผิด โอ้ เย้บอสแม่งโหดว่ะ โดนหลอกแล้วเจ้าพวกมนุษย์โอ้โห ไปฮะลุยเดี๋ยวเพื่อนมันเรียกให้เราไปแล้วเราขอโทษเพื่อนเราดูจาก cutscene อยู่เมื่อกี้โทษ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  โอเคโอเคมาแล้ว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 ยังไงใครเปิด ยังไงกูกูเพิ่งลงครั้งแรกยังไง เอายังไงเปิดหรือยังไง เอาเอาเอาไงเอาไงเปิดก็เปิดดิอุ้ยทำไมคนนี้ตัวเล็กจังน่ารักมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมีเพื่อนเปิดจังหวะนี้เอาไงเอาแมวไปคุ้มฮะอ้าวเพื่อนยกให้จังหวะนี้กด F สิครับจะรออะไรโอ้โห damage ขึ้นแสนหลักแสนโอ้โหหลักแสนโอ้โหมี buff จากเออ มี buff จากตัวอื่นด้วยนะครับเป็น buff damage แรงนะโอ้โหบอส เยติทำไม easy อย่างนี้นี่ไงกูกันไว้ก่อนเลยไม่ต้องหลบครับผมเพราะว่าตัว summoner จะมีเอ่อท่านะครับที่เอาไว้กันพวกท่าไม้ตายของฝั่งศัตรูได้นั่นเองนะครับหรือว่าเป็นพวกท่าต้านทานนะฮะเอ้ย ชิบหายแล้วกระโดดกระโดดไปไหนวะ อ๋อวงแดงอยู่นู่นนะฮะแม่เราถอยมาสักไกลเลยนึกว่ามันเล็งเราอยู่ น้องแมวมานี่หน่อยอุ้ยชิบหายอันนี้หลบเอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยเกือบเอ้า นึกว่าเกือบตาย ที่แท้ตายครับพี่ ฮัลโหลแมวมาปลุกเราหน่อย คือเมื่อกี้ผมไม่มีท่า เอส เอส นั่นเองนะครับก็เลยตาย
퀘스트가 시작되었습니다.
นะครับจังหวะเมื่อกี้เราต้องกดท่า
시작되었습니다.
เอส เอส นะครับเพื่อหนีหรือว่าเพื่อหลบ skill นั่นเองนะแต่เมื่อกี้มันยังรี cooldown ไม่ทันก็เลยตายไป นะครับดันเยตินี่ไง soul shield ที่เราต้องการ soul shield เยตินะครับแล้วก็มีกล่องอะไรเนี่ยกล่อง soul นะครับไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าก็
경매 를 양보하 였습니다.
อันนี้ข้ามไปก่อนแล้วกันนะ หินชิ้นส่วนนะครับผมก็ข้ามข้ามไป นะครับส่วนอาวุธเอ้ยอาวุธเยติเราขอแล้วกันนะ กล่องนี้เราข้ามไปเรายังไม่รู้ว่ามันสำคัญหรือเปล่า อ๋อในกล่องก็จะมีให้สุ่มด้วยนะครับผมเป็น soul ชิลของเยตินั่นเอง
다른 파 티 원이 낙 찰받았 습니다.
โอเคฮะนี่ผมขอหนึ่งอ้าวเพื่อนมันให้หมดเลยอ้าวเราขอได้ไหมอะ
다음 경매가 시작됩 니다. 입찰 이 들어 왔습니 다.
เอายังอ้าวอ้าวบุญทุ่มบุญทุ่มอ้าวยังไงยังไง
경매 에 입 찰했습 니다. 상회 입찰이 들어왔 습니다.
เอายังไงเอากดเอาดิเอาดิเอาดิ
경매에 입 찰했습니 다.
เอายังเอากูรวยกูจัดไปเลยหนึ่งจียังไงเอาดิ
상 회 입찰이 들어왔 습니다.
มันเอาอ่ะ
입찰했습니다.
มันเอา มึงเอาขนาดนั้นจริงเอา
상 회 입 경매에 입찰했습 니다.
เอาดิเอา เอากูรวยเอายังไงเอาเอาเอา เอายังไงเอา
경매 에 상회 입 찰이 들어왔습 니다.
เฮ้ ยมึงท้าทายอำนาจมืดกูเลยใช่ไหมเนี่ย
경매에 입찰했습니다.
เอาสิเอาสิโอ้โหแม่งรอดสิบจีโซเชียลเยติมันรอดสิบจี มึงบ้าไปแล้วกูยอม
다른 파 티원이 낙찰받았습니다. 입찰에 실 패했 습니다.
다음 경 매 가 시작 됩 니다.
경 매 에 입찰했습니다. 상회 입찰이 들어왔습 니다.
มึง ต้องการขนาดนั้นเลยเหรอโซเชียลเยติ
경 매에 입찰했습니다.
เอาอย่างเอาไอ้เหี้ยแม่งลอยกูกดชิบหายแล้วกูเผลอไปหนึ่งจีไม่เป็นไรถือว่าโอเคนะครับเอามาทำไมในกล่องอาวุธ แม่งมีคนแกล้งกูซะละโอเคครับได้มาแล้ว
물품 을 낙 찰받았습니 다. 경매가 모 두 종료 되었습 니다.
ไม่น่าภาคภูมิใจนะฮะกับกล่องอาวุธเยติ เวรกรรมวันนี้เราได้ของมาด้วยฮะมีคนถามหนึ่งเยติใช้ทำอะไรผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันแม่งกดกันไปกดกันมาสิบทีป้าบอคอยขมไอชิบหายโซชิลแค่นี้มึงไม่ให้กูจริงเลยเหรอ โอ้โหอะไรจะโหดขนาดนั้นไปลงดันอื่นกันต่อครับ โอเคครับ dungeon ต่อไปที่ผมจะลงนะครับผมอยากลงอันนี้มากเลยอ่ะแต่แบบว่าอาวุธในแมตช์รวมมัน ยังไม่ถูกกฎหรือว่าเงื่อนไขนั่นเองนะครับคือกระทาของผมเนี่ยต้องเป็นบวกแปดก่อนนะครับถึงจะลงดันนี้ได้แต่จริงๆผมอยากลงมากเลยนะสำหรับดันเจียนอสุล่านะครับอยากลงอ่ะแต่มันลงไม่ได้นะครับน่าเสียดาย นะครับเดี๋ยวลองลงดีไหมลองลงดีไหมเห็นมันมีเงื่อนไขอ่านนั่นไงกูว่าแล้วไม่ได้จริงด้วยนะครับโอ้น่าเสียดายมากงั้นดันต่อไปที่ผมจะลงนะครับนั่นก็คือดันมเหสีชามานั่นเองนะครับผมมาไปลุยกันเลยส่วนในตัวที่ลอยๆอยู่ตรงนี้นะครับไม่ต้องไปตกใจนะครับมันคือสัตว์เลี้ยงของผมนั่นเองไปลุยครับผมดันเจียนใหม่อ้ามีคนเข้าเพิ่มอ่ะแต่ก็ยังไม่เข้ามา เดี๋ยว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  เพื่อนฮัลโหลเพื่อนเพื่อนจะทิ้งเราเรามันเราคนเดียวก่อนใครเลยนะเนี่ยไอ้ชิบหายส่งงูเมดูซ่าแล้วไงเนี่ยเอายังไงจังหวะนี้ไปนาคงนาคีกูบวกก่อนแล้วกันนะยังไงไม่ต้องกลัวฮะ damage มีหกพันยังไงติดคงติดขี้ฮะเอาแมวตบครับจังหวะนี้แม่แมวเราน่ารักนี่สู้ดูเดือดมากอ่าเรียบร้อยครับผมนาคีตายไปแล้วสองตัว อันนี้เป็นพวกลูกกระจอกนะครับจริงๆไม่ต้องตีก็ได้มั้งผมว่า วิ่งผ่านแม่งเลยน่าจะได้นะฮะเพราะว่ามันจะเสียเวลาผมว่านะ แต่ห้องตรงกลางนี้เหมือนรู้สึกว่าน่าจะต้องตีว่ะ น่าโอ้ตีห้องนี้ก่อนนะฮะ โอ้โหแม่งตามว่ะโอ้เดี๋ยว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 เยอะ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  เดี๋ยวตายถอยก่อนเพื่อนดันหลบมาแป๊บนึงโอ้โหมันเยอะมากแล้วเพื่อนกูไปไหนเนี่ย เพื่อนทีมเราหายไปไหนกันหมดวะไม่ยอมออกมาช่วยกันเลย อารมณ์ไม่แฟนมาช่วยกันตีหน่อยแล้ว เดี๋ยวกูตาย เดี๋ยวกูตายอีดอก ยังไงครับพี่จังหวะนี้เอาบวกสิครับจะรออะไร ไปเหลือตัวเล็กตัวหนึ่งฮะยังไงจังหวะนี้นี่ไงตบทุบหัวทุบหัวนั่นแหละสวย เอาไงซ้ายขวามึงมึงมึงอ่ามันไปนู่นกันหมดเลยอ่ะงั้นคนละสองแล้วกันมา มานี่เร็วมานี่เร็วอ้าว มันทิ้งกูหมดเลยโอ้โหอีดอก ทำไมอ่ะ กูมึงคิดว่ากูบวกคนเดียวมันจะรอดไง โอ้โหบ้าไปแล้วเลยตั้งเจ็ดแสน โธ่ต้องลุมอย่างนี้ต้องลุม เอ้ยเรียบร้อยตายไปดิครับจะรออะไรเอ้ยมีโซเฮ้ย
간이 경 매가 시작되었 습니다.
อันนี้โซชิลสีเขียวขีดจำกัดน่าเก็บเอามาเลย
경 매에 입 찰했습니다.
จัดไปฮะเอามาเก็บไว้ก่อนเอามาเก็บไว้ก่อนนะฮะเอามาเก็บไว้ก่อน โอเคครับมาจัดต่ออ๋อมันมีแท่นเปิดประตูอยู่นี่ว่ะโอเค เฮ้ยมีเพื่อนยกให้จังหวะนี้ ulti ได้ฮะมันเป็น skill เสริม จัดไป
물 품을 낙찰받 았습니 다.
นะครับแล้วก็ patch ใหม่นะครับผมเลเวลห้าสิบ
경매가 모두 종 료되었 습니다.
นะครับยังมีท่าไม้ตายมาอีกด้วยนะครับมันจะเป็นท่าเอ่อ ultimate นะครับแต่ผมต้องมีเลเวลเอ่อ ห้าสิบห้าขึ้นไปก่อนนะครับคือมันจะตันอยู่ที่เลเวลห้าสิบแล้วก็จะมีเลเวลอีกเลเวลหนึ่งนั่นก็คือเอ่อเป็นเลเวลขั้นนะครับผมมันจะมีขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามขั้นสี่ขั้นห้าขั้นหกขั้นเจ็ดไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับซึ่งผมเองเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเก็บขั้นเหล่านี้ให้เป็นเลเวลห้าสิบห้าก่อนนะครับผมถึงจะสามารถใช้ ultimate อันนี้ได้นั่นก็คือผึ้งทองคำนะครับดู damage ของเขาสินะฮะ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะครับจนถึง แปดหมื่นห้าพัน นะครับ damage แรงมากๆถ้าผมกดใช้ skill นี้นะครับรูปแบบของผมมันจะออกมาเป็นแบบนี้ครับผม เป็นยังไงเท่หรือเปล่าครับผมโอ้โหไม่ใช่ว่าตัว summoner มีแค่ตัวเดียวนะตัวอื่นก็มีอีกด้วย
파 티원 이 사망했 습니다.
นะครับแต่ตอนนี้กูเข้าไปไม่ได้กูตายแล้ว โอ้ยแมวกูก็ตายเพื่อนมันรีบเข้าไปตีบอสห้องนี้ไงเรายังโม้อยู่เลยเราตามไปไม่ทัน โอ้โห what the fuck เมื่อกี้ผมโม้ไปถึงไหนแล้วเนี่ยยังไม่รู้เลยนะครับเอาเป็นว่าเอ่อ ultimate เนี่ยไม่ใช่มีแค่เฉพาะอาชีพ summoner นะครับมันมีทุกอาชีพนั่นเองนะครับผมใครที่เล่นอาชีพอะไรก็รีบเก็บเวลนะให้ถึงห้าสิบห้านะครับคุณเองก็จะมี ultimate นะครับผมที่ damage อันรุนแรงได้ใช้กันนะครับเวลาไป solo boss คนเดียวนั่นเองนะจ๊ะโอเคครับสบายๆรู้สึกเหมือนว่าเพื่อนแม่งไม่ตีตรงนี้กันเลยนี่หว่าอ่ะงั้นกูข้ามก็ได้วะไม่ตีก็ไม่บอกเงยอย่าเพิ่งตีบอสนะอย่าเพิ่งตีบอสรอกูแป๊บรอกูแป๊บเดี๋ยวกูตายรอกูก่อนอีกนิดนึงเรียบร้อยเพื่อนตีเลยเพื่อนกูขอชุบแมวแป๊บแมวกูตาย <laughs> เอ้ยไอ้นาครีเอ้ยจะบ้าหรือไงกำลังชุบแมวอยู่เอามากันเต็มเลยไอ้ชิบหาย <laughs> โอเคครับผมแมวเราตื่นแล้วฮะจังหวะนี้ไปบอสอยู่ไหนจัดการหน่อยเลือดสองล้านโอ้โหอย่าไปกลัวฮะเราตัวตีไกลสบายอยู่แล้วฮะเวลาเราลงนันไม่ต้องกลัวฮะจังหวะนี้ตวัดขาไปนี่แหละทุบไปดิทุบไปดิเฮ้ยรู้สึกว่าเหมือนเมื่อกี้เพื่อนจะ ulti หรือเปล่าโอ้โหไม่ทราบเหมือนกันนะแม่แต่เสียดายผมอยากมี ulti เหมือนกันนะเนี่ยเออต้องรีบเก็บเวลซะแล้วโอเคครับเรียบร้อยตายแล้วฮะต่อไปก็ไปห้องบอสซ้ายมือนะครับส่วนในแท่งตรงนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะก็ช่างแม่งนะช่างแม่งโอเคครับเดินวกกลับไปที่ห้องบอสอีกอันหนึ่งนะครับผมว่าอันนี้น่าจะเป็นบอสใหญ่อ้าวใช่ด้วยนะครับแม่เสือสาวนาคีเอ้ยไม่ใช่ดิแม่งูสาวปะโถเพื่อนเปิดจังหวะนี้ยกให้มาแล้วครับจังหวะนี้ F รัวๆนี่แน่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 โดนไปดิโดนไปดิเจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะโดนท่าดอกไม้ทางตะวันนะฮะเอ้ยส่วน summoner ที่ผมเล่นนะครับก็จะเป็นสายธาตุลมนะครับไม่ชอบธาตุดินนะครับไม่ค่อยถนัดนะธาตุลมมันเล่นง่ายกว่านะครับแล้วก็ skill มันจะพิ้วกว่าเร็วกว่านั่นเอง
Attraction quest가 시작되었습니다.
โอเคนะฮะลงบอสผ่านเรียบร้อยมีของอะไรให้เราเก็บมั่งมีแหวนนะครับอุ้ยแหวนอันนี้อะไรอ่ะมีหลบหลีกห้าร้อยอัตราการติด
시작되었습니다.
critical นะครับผมสี่ร้อยแปดสิบเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ค่าความเสียหายยี่สิบเฮ้ยดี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 ขอแล้วกันเพื่อนไอ้กล่องนี้เราเอาไหมเอาก็ได้มาอ่ะกูข้ามมันนี้ไป
경로를 양보하였습니다.
<laughs> ขอของสอนนี้นะเพื่อนนะเราขอเราขอจริงๆ
모 험가 여정에 서
ขอบ้างนะถ้าไม่ขอกูทุ่มสุดตัวกูบอกเลย <laughs>
모험가 여정에
ไม่รู้ว่าเปิดกล่องจาก quest อันนี้มันจะได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราลองเปิดดูถ้ามันได้ก็ปล่อยข้ามไปนะฮะอ๋อได้แหวนครับผมอ่างั้นไม่ต้องลุ้นละอ่าโอเคใส่เลยฮะกดย่อยอันนี้อุ้ยผมเปิดได้ชุดด้วยโอ้ชุดอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ชุดแมวไหนเราลองใส่หน่อยอุ้ยดูสิ น้องแมวมาให้เราดูหน่อยเอ้ยสีขาวเหมือนชุดผมเลยอะ เฮ้ยดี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 ผมอยากให้มันใส่เหมือนผม นะครับเพราะว่าชุดแมวตอนนี้มันจะเป็นชุดแคทอีกชุดหนึ่งนั่นเองนะก็เฮ้ยได้ชุดสีขาวมาเหมือนกัน เอ้ยน่ารักอ่ะโอเคฮะเราสีขาวเหมือนกันเพื่อนน้องแมว มาเดี๋ยวเราไปหาเซตมาเพิ่มนะเอาชุดนี้ใส่ไปก่อนแล้วกันนะให้มันความเท่ต่อมาเป็นกล่อง
다 음 경매가 시작 됩니다.
อันนี้นะครับเห็นเขาแย่งกันเหลือเกินก็เอ้ยปั่นราคาแม่ง สามจีไปดิเออสามจีไปดิเอามันสู้มันสู้
경 매에 입찰 경매 입찰이 들어왔 습니다.경 매에 입찰 했습니다.
เจ็ดจีแม่งเลยเอาดิ เอาเดียวเอามึงกดยอมกันหมดเลย
물품을 낙 찰 받았습니 다.
โอ้แล้วกูเสียตังค์ฟรีแล้วเมื่อกี้
경매 를 시작됩니다.
เสียไปตั้ง เจ็ดจี เราก็แค่จะปั่นราคาเล่นๆ มันคุ้มไหมเนี่ยและ patch ใหม่ของ Blade and Soul ไม่ใช่ว่าจะแค่อัปเดตเลเวลเพิ่มขึ้นหรือว่ามี dungeon เพิ่มขึ้นรวมไปถึงมีอาวุธเพิ่มขึ้นยังไม่หมดแค่นั้นเขายังมีอาชีพใหม่มาอีกด้วยซึ่งนั่นก็คือ Soul Fighter นั่นเองนะครับผมว้า
โซลไฟเตอร์ ต่อกรกับศัตรูได้ทุกรูปแบบ
โคตรเท่นะครับผมเป็นไง
ไม่ว่าจะเป็นการปลดปล่อยพลังเพื่อโจมตีศัตรูจากระยะไกล
โอ้โหลองฟังเสียงในเกมดูนะฮะ
หรือใช้ศิลปะการต่อสู้รับมือในระยะประชิด
อืม
และใช้พลังป้องกันความเสียหายทั้งหมดได้อีกด้วย
อืมถือว่าดีนะฮะระดับความยากในการเล่นก็แค่สองดาวเท่านั้นสำหรับอาชีพนี้นะฮะก็จะเน้นโจมตีกับควบคุมนะฮะส่วนพลังป้องกันน้อยนะครับผมแล้วก็ระยะการโจมตีเนี่ยค่อนข้างจะตีใกล้นะครับแต่ก็ยังมี skill ที่ตีไกลอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับอาชีพ Soul Fighter นะครับส่วนอาชีพนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ในเผ่าจิน กอนนะครับผมแล้วก็ยุนนั่นเอง
โซลไฟเตอร์
นะครับส่วนหลินไม่มี นะครับผมเผ่าหลินไม่มี Soul Fighter นะแต่ใจจริงก็อยากให้มันมีเหมือนกันเพราะผมอยากจะรู้นะครับว่าถ้า
ฟอสมาสเตอร์
Soul Fighter แบบตัวเล็กๆแบบเนี้ยมันจะน่ารักสักแค่ไหนนั่นเองสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอคลิปคลิปนี้หรือว่าเกม Blade and Soul เกมนี้และยังไม่เคยได้ลองเล่นนะครับอย่าลืมลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างใต้คลิปโหลดมาเล่นกันได้เลยและส่วนใครที่ถามนะครับว่าเกมนี้เป็นเกมของอะไรตอบได้ง่ายๆเอฟเฟกต์อลังการสวยงามขนาดนี้มันคือเกมคอมพิวเตอร์นั่นเองไม่ใช่เกมมือถือแต่อย่างใดยังไงผมเองก็ขอฝากให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่อง Angel DeathGame ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบสวัสดีครับบ๊ายบายเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
미치듯 사랑했던 기억이 이 추억들이 너를 찾고 있지만.